មានបាយស្រីកើតជាគ្រឿងថ្វាយ មានបាវជ្រូកបន្ទាត្រីសាច់គ្នានំផ្លា
เมื่ออดีตกาลของปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยสอง รัชกาลสมเด็จพระที่นั่งสุริยาอมรินทร์แห่งกรุงศรีอยุธยา พระยาช้างเผือกได้แตกโรงจากเมืองหลวงไปอยู่ในป่าดงแขวงเมืองพิมาย เชียงข้าหัวหน้าหมู่บ้านโคกอัจจะและหัวหน้าหมู่บ้านคนอื่นได้อาสาไปติดตามช้างเผือกกลับมาได้ จึงทรงกรุณาโปรดเกล้าแต่งตั้งเชียงข้าเป็น พระสังขบุรีศรีนครอัจจะ และยกฐานะบ้านโคกอัจจะ เป็นเมืองสังขะให้ปกครองตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยหก ถึงปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบเอ็ด สมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีโปรดเกล้าให้สมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึก เป็นแม่ทัพยกไปทางบกสมทบกับกองกำลังเมืองสุรินทร์เมืองสังขะและเมืองขุขันธ์ ยกทัพไปตีนครจำปาสักและเวียงจันทร์ พระเจ้ากรุงธนบุรีจึงโปรดเกล้าให้เลื่อนตำแหน่งเจ้าเมืองทั้งสามขึ้นเป็นพระยา ปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยสี่สิบเก้า ได้ยกฐานะเมืองทั้งสามให้ขึ้นตรงต่อกรุงเทพมหานคร ปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยเจ็ดสิบเอ็ด โปรดเกล้าให้พระยาสังขบุรีศรีนครอัจจะ เป็นเจ้าเมืองขุขันธ์แทนเจ้าเมืองขุขันธ์ซึ่งถูกกบฏจับสังหารเสียชีวิต ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบ มณฑลอีสานแบ่งออกเป็นสี่บริเวณ สำหรับบริเวณสุรินทร์มีเมืองในบังคับบัญชาสองเมืองคือเมืองสุรินทร์และเมืองสังขะ เมืองสังขะแบ่งเป็นสามอำเภอคืออำเภอสังขะ อำเภอศรีขอรภูมิและอำเภอจงกัน ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบห้า มณฑลอีสานถูกแบ่งเป็นมณฑลอุบลราชธานีและมณฑลร้อยเอ็ด มณฑลอุบลราชธานีมีเมืองในสังกัดสามเมือง คือเมืองอุบลราชธานี เมืองคูขันและเมืองสุรินทร์ ส่วนเมืองสังขะถูกยุบเหลืออำเภอสังขะและย้ายที่ตั้งอำเภอไปตั้งที่บ้านขวาวจนถึงทุกวันนี้ ความสอดคล้องกับบริบทของท้องถิ่นอำเภอสังขะ จังหวัดสุรินทร์ หนึ่ง การรำลึกถึงบุคคลสำคัญทางประวัติศาสตร์ พระยาสังขบุรีศรีนครอัจจะ เป็นบุคคลสำคัญผู้ก่อตั้งเมืองสังขะ การจัดงานสมโภชและสักการะเป็นการแสดงความเคารพ และรำลึกถึงคุณูปการของท่านที่มีต่อการสร้างเมือง และการพัฒนาท้องถิ่นในอดีต สอง การส่งเสริมเอกลักษณ์และจิตวิญญาณของท้องถิ่น อนุสาวรีย์พระยาสังขบุรีศรีนครอัจจะ เป็นสัญลักษณ์ที่สำคัญของอำเภอสังขะ การจัดงานเป็นการเสริมสร้างความภาคภูมิใจ ในประวัติศาสตร์และเอกลักษณ์ของท้องถิ่น สร้างความรู้สึกเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันของคนในชุมชน สาม การสืบสานวัฒนธรรมและประเพณี งานสมโภชและสักการะ มักจะมีการจัดกิจกรรมทางวัฒนธรรมและประเพณีท้องถิ่น เช่นการแสดงพื้นเมือง การละเล่นต่างๆ ซึ่งเป็นการสืบทอดและอนุรักษ์วัฒนธรรมอันดีงามของท้องถิ่นให้คงอยู่สืบไป ประโยชน์ที่ประชาชนจะได้รับจากการจัดโครงการสมโภชและสักการะอนุสาวรีย์พระยาสังขบุรีศรีนครอัจจะ หนึ่ง ประชาชนในท้องถิ่นได้มีสถานที่สำหรับศึกษาเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ของท้องถิ่นอำเภอสังขะ สอง ประชาชนชาวอำเภอสังขะ มีศูนย์รวบรวมจิตใจที่เป็นอัตลักษณ์ของท้องถิ่นร่วมกัน สาม อนุชนรุ่นหลังได้ประจักษ์ทราบถึงคุณูปการของอดีตเจ้าเมืองสังขะ สี่ ประชาชนในท้องถิ่นเกิดความรักและสมัครสมานสามัคคีเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันทุกภาคส่วน ห้า สร้างเศรษฐกิจและรายได้หมุนเวียนให้กับประชาชนในพื้นที่ในช่วงจัดงาน ประโยชน์ที่ประชาชนจะได้รับในเชิงปริมาณ มีส่วนราชการ รัฐวิสาหกิจ สถานประกอบการ ประชาชนทั่วไป เด็ก เยาวชน นักเรียน และนักศึกษาในเขตอำเภอสังขะและพื้นที่ใกล้เคียงเข้าร่วมกิจกรรมจำนวน สามพัน คนโดยประมาณ ประโยชน์ที่ประชาชนได้รับในเชิงคุณภาพ ตำนานพระยาสังขบุรีศรีนครอัจจะ เจ้าเมืองคนแรกของสังขะ ได้รับการสืบสานต่อถึงอนุชนรุ่นหลัง ประชาชนที่เป็นคนพื้นถิ่นสังขะได้แสดงออกถึงความกตัญญูกตเวทีต่อบรรพบุรุษ รวมทั้งโครงการสมโภชและสักการะอนุสาวรีย์พระยาสังขบุรีศรีนครอัจจะ ได้เป็นประเพณีกิจกรรมที่สำคัญของท้องถิ่น และเป็นกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมของอำเภอสังขะ สร้างเศรษฐกิจและรายได้หมุนเวียนให้แก่ประชาชนในเขตเทศบาลตำบลสังขะและพื้นที่เชื่อมโยงในภาพรวม แนวทางการพัฒนาโครงการให้ยั่งยืน หนึ่ง จัดตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน แบ่งหน้าที่ความรับผิดชอบที่ชัดเจนไม่ซ้ำซ้อน สอง สร้างการมีส่วนร่วมของชุมชน เปิดโอกาสให้ชุมชนมีส่วนร่วมในการวางแผน การดำเนินงาน และการติดตามประเมินผล เพื่อให้โครงการตอบสนองต่อความต้องการและสร้างประโยชน์แก่ชุมชนอย่างแท้จริง สาม สร้างเครือข่ายความร่วมมือกับแหล่งท่องเที่ยวอื่นๆในพื้นที่ เช่น ปราสาทโบราณสถานในพื้นที่ใกล้เคียงเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมร่วมกัน สี่ สนับสนุนการสร้างงานและสร้างรายได้ให้กับคนในชุมชน ผ่านกิจกรรมต่างๆของโครงการ ห้า เพิ่มสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆให้แก่นักท่องเที่ยว เช่นห้องน้ำอาคารพักร้อนเป็นต้น